50 บาทนะ จะดูเครื่องปรุงเนาะดูสะอาดสะอ้านดีมากเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ดูผักมีผักให้นะครับอ้าว นั่นสิ เลย โอ้เส้นก็โอเคเลยครับ เยอะมากเลยเจ๊
หนูขายไม่แพง
โอ้
ขายถูกไม่เหมือนที่อื่น จ้า
ครับ50 บาทวันนี้ผมอยู่ที่ปากน้ำสมุทรปราการนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาอยากกินก๋วยเตี๋ยวหมูร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูนายฮั่ง ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมู น้ำตกต้มยำนะครับในห้างเห็นเขามีป้าย เชลชวนชิมอยู่ น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมร้านนี้ อยากจะลองกินดู
ป้าไปเก็บไว้ก่อนเดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวหมูนายฮั่งเจ้าเก่าสาขาปากน้ำนะคุณผู้ชมนะ ร้านนี้ก็น่าสนใจนะครับ
เอาอะไรดีคะ
เจ๊ผมขออนุญาตหน่อยนะเจ๊ถ่ายหน่อยนะ
จ้า
เดินผ่านไปเมื่อกี้
เส้นหมี่
เห็นก๋วยเตี๋ยวน่ากินเลยต้องแวะ
เส้นเล่นหนึ่งเนาะจ้าจ้า
มาเดินตลาดปากน้ำเดินผ่านร้านนี้ไปแล้วน้ำซุปหอมมากก็ต้องกลับมากินเลยครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูนะคุณผู้ชมนะน่ากินมากเลย ชามเท่าไหร่เจ๊
50
50 บาท
ชามละ50ค่ะธรรมดา 50พิเศษ60
50 บาท อ๋อ
จ้า
50 60โอ้เครื่องเลยเครื่องเยอะมาก
จ้า จ้า
ฮ่า
อันนี้เป็นน้ำตกนะคะ
ตั้งระบอก เอาเส้นเล็ก
อ้าว สั่งได้ค่ะเอาเสร็จยัง
ครับ
คนบ้านเดียวกัน
ครับ
เล็กน้ำตก
ของผมเอาเส้นเล็กน้ำใสด้วยครับเด้อ
จ้าใส่ทุกอย่างบ่
ครับผม
จ้านั่งได้จ้า
ครับเดี๋ยวผมขอเบิ้งก่อนเบิ้งเจเฮ็ดก่อน
อ๋อ
โอ้เป็นแต่แซ่บ
จ้านี่น้ำตกนะคะ
น้ำตกนะครับ
จ้า
โอ้เครื่องให้เยอะมากเลย50
จ้า
บาทนี่เยอะ
ใส่เยอะค่ะมาใหม่สั่งแล้ว
เรียกน้ำตกไม่ใส่
เยอะนะครับ
จ้า จ้า
โอ้ร้านนี้ได้รางวัล
จ้า
เชลชวนชิม โอ้โหไม่ธรรมดานะคุณผู้ชม
เล็กตกไม่งอก
ขายมาโดนระบบเจ
โดนละจ้า
โอ้ ขายมานานแล้วคุณผู้ชมนะ อยู่ใกล้ๆนี่หอมน้ำซุปมากนะครับคุณผู้ชม
จ้า
แล้วให้เยอะด้วยนะ50 บาทในเครื่องเยอะด้วยนะครับเนาะเครื่อง
จ้าให้เยอะค่ะขายไม่แพงจ้า
ไม่แพงนะพี่นะ
จ้าดูได้เลยน่ะ
50 บาทนี่
พี่เป็นเส้นเล็กน้ำใสเนาะ
ครับผมเป็นเส้นเล็กน้ำใสครับ
จ้า
ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับเจ๊
ขายตี 5
โอ้โหตี 5
ปิด5 โมง
ปิด5 โมงไม่มีวันหยุดมีวันหยุดไหมเจ๊
อ๋อก็
แล้วแต่โอกาส
ไม่แล้วแต่
แล้วแต่มีธุระจำเป็นเนาะ
จ้า จ้า
ตี 5ถึง5 โมงนะคุณผู้ชมมาได้นะครับปากน้ำสมุทรปราการนะคุณผู้ชมก๋วยเตี๋ยวหมูร้านนี้
จ้า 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 อร่อยนะคะ
อร่อยนะครับ โอ้ให้เยอะ เยอะเยอะ50 บาทเยอะ
จ้าขายไม่แพงนั่งเลยนะจ๊ะ
ขายไม่แพงนะครับ เอาโอเคครับขอบคุณครับมา
จ้า
ครับคุณผู้ชม50 บาทเยอะนะครับมีผักให้ด้วยนะคุณผู้ชม นี่ผัก ขอบคุณครับโอ้50 บาทได้ตั้งเยอะเยอะครับน้ำใสนะเยอะมากครับคุณผู้ชม50 บาทนะ
จ้านั่งเลยเกี๊ยวไหมคะ
จะดูเครื่องปรุงเนาะดูสะอาดสะอ้านดีมากเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ดูผักมีผักให้นะครับอ้าว นะสิ เลย โอ้ เส้นก็โอเคเลยครับ เยอะมากเลยนี่
เขาขายไม่แพง
โอ้
ขายถูกไม่เหมือนที่อื่น จ้า
ครับ50 บาทนะคุณผู้ชมเนี่ยดูแล้วชิ้นใหญ่นะ
ร้านนี้ใหญ่อยู่แล้ว
เบิ่มๆเลยเยอะนะครับ50 บาทถือว่าคุ้มเนาะคุ้มนะ50 บาทนะ คนเดียวถ้าเป็นผู้หญิงกินไม่เยอะนี่ก็
ไปจ้านั่งในเลยจ้า
ที่ร้านอาหารนะลูกฉันเนี่ยแม่อย่ากินบอกอย่างกูไม่มาแล้วนะกูจะแดกกูจะถ่าย นะ ก็หนูจะถ่ายอ่ะ
เอาอะไรจ้านั่งเลยจ้า เป็นไงอร่อยไหม
โอ้ยบ่ต้องปรุง
บ่ต้องปรุงจ้าถ้าคนกินง่ายๆมาที่ร้านเนี่ยก็จะกินไม่ต้องปรุง
ได้เลย ได้เลย อ๋อ เออไม่ต้องปรุงเลยโอเคได้เลยได้เลยอร่อย
จ้า แสดงว่าไม่เคยมาเลยอยู่ที่ไหนเหรอ
ผมอยู่สาธุพอดีครับ
ฝั่งนู้นเหรอ
พอดีครับฝั่งนู้น
จ้าไม่เคยข้ามมาฝั่งนี้เลย
เคยมาอยู่แต่ว่ามันจะแบบมันไม่
แต่ไม่มาถึงนี่
บ่ค่อยได้มากินบ่ได้
ได้เพิงนี่เออ
บอก
มีแต่ผ่านซื่อ
เออ อืมพุทธ
ร้านนี้เปิดตัวเหรอได้พี่
อืม
20-30 ปีแล้วนะ
โอ้ 20-30 ปีแล้วเนาะขาย
จ้าอยู่ตรงนี้อะค่ะ
อืม โอ้อร่อยครับไม่ต้องปรุงนะ หอน หอนน้ำหอนด้วย
น้ำก็ร้อนดีนะ
ครับตอนนี้ สดน้ำบ่เหลือเลย
แซ่บ
บ่ยั่งเลย
พี่ลี
แซ่บผมว่าแซ่บแซ่บแห้งแซ่บแห้ง
แซ่บบ่ พี่น้ำใสพี่ยังว่าแซ่บถ้าเกิดพี่กินน้ำตก
เออ น้ำตกกันเนาะเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยว
พี่ถามพี่เบิ่งที่ละแซ่บบ่
ครับ เดี๋ยวมาสุดหนาก่อน
เดี๋ยวนานเนาะพี่เนาะ
ครับผมขอบคุณนะครับพี่ครับ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้า
อร่อยครับก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยครับอยู่ตรง ปากน้ำสมุทรปราการนะคุณผู้ชมนะอยู่ตรงนี่ตรงทางเข้าตลาดนะตรงนี้ใกล้ๆเนี่ย ร้านเนี่ยอร่อยครับอร่อยร้านนี้อร่อยขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอยากให้ผมไป กินก๋วยเตี๋ยวร้านไหนก็คอมเมนต์มานะครับ ผมชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากๆเลยครับคุณผู้ชม ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ขอเป็นก๋วยเตี๋ยวกินได้หมดตั้งแต่ร้านริมทางจนถึงร้านระดับตำนานนะครับผมกินได้หมดผมรีวิวหมดนะครับผมไม่ใช่นักชิมนะครับคุณผู้ชม ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ใช่นักชิมแต่ว่าผมชอบกินก๋วยเตี๋ยว ชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากแล้วก็เคยขายก๋วยเตี๋ยวมาก่อน เจ๊งไปช่วงโควิดระบาดรอบ3ก็เลยเลิกขาย ก็เลยในเมื่อเลิกขายแล้วก็มา รีวิวร้านก๋วยเตี๋ยว ช่วยพ่อค้าแม่ค้าโปรโมทนะครับตรงนี้ทางเข้าตลาดปากน้ำนะครับคุณผู้ชมนะ ตลาดปากน้ำ สมุทรปราการนะครับคุณผู้ชม อร่อยมากขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ